สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆใน Facebook นะคะ FC ของ สินไซนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
16ไอ้15เลยเนาะสินไซ 15
15 แล้วนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มา ชมงานนะคะของน้องๆนะคะ รุ่นที่ 15 นะคะ เป็นสินไซรุ่นที่ 15 แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้มาช่วย น้องๆด้วยนะคะ วันนี้
อันนี้รุ่นของพี่แคนรุ่นอะไรครับสินไซ
ป๊าดคือไก่แท้ ทบหนึ่งผุนอ่ะ รุ่นที่ 7 ค่ะ
สินไซรุ่น7 ปัจจุบันสินไซรุ่น15นะครับผม
ใช่แล้วค่ะรุ่น ค่ะ หามาแล้วกี่ปีคะ
เท่าไหร่จะปีแล้ว ประมาณ8ปี
เออ8 ปีบ่รวมกับ
สินไซรุ่น7ได้ตั้งเวที
สินไซรุ่น7เป็นยังไงครับเวทีรุ่นนั้น
อ๋อสินไซรุ่น 7 ก็เป็นรุ่นที่แบบว่าสร้างตำนานนะคะ ตั้งเวทีเองนะคะ ช่วยกัน ได้ไปโทรเรียกพี่เอ็ดดี้มา mix เสียงให้นะคะ เพราะว่า มือ mix โดดห้าน
หลังจากนั้นเป็นเจ้าของเวทีเลย
เออ
หลังจากนั้นก็คือได้เป็นเจ้าของเวทีเลย
หันหูจากอันคุณดวนเร็วกว่านี้ก็สิเอาคุณดวนอยู่ค่ะ
เออน่า ครับผมปัจจุบันก็สินไซก็ทำ
<laughs> แต่กี้ก็บ่รู้จักเนาะ
MOU ร่วมกันกับมีเพียนกรุ๊ปแล้วนะครับผม
โอ้โหเซ็นสัญญากัน
3 ปีซ้อนนะครับผม
แต่
3 ปียังไงเห็นมาตั้งแต่รุ่นเก่า
ได้ยินข่าวว่าปีนี้
นี่เหรอ
รุ่น8รุ่นเก้า
จะเป็นปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
อาจจะ
อาจจะ
ครับผมเนี่ย
แต่ว่าในนามของรุ่นพี่นะ ไม่อยากให้เป็นปีสุดท้าย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ วัฒนธรรมไปแล้วอ่ะมันเหมือนกับเป็นคือจังว่ารุ่นพี่ทุกรุ่นอ่ะกสิถามมาเบิ่งน้องๆเฮ็ดผสมวงสุปีแบบว่าเหมือนก็ได้มาชมแล้วก็มาได้มาตุ่มกันนะแหมพี่น้องเวลา
ใช่ แม่น
เด็กน้อยสอบเสียเวลาน้องๆสอบเนี่ยรุ่นพี่แต่ละรุ่นเพิ่นก็ถือโอกาสได้มาดูมาได้พบปะครูบาอาจารย์ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยอยากให้มีเรื่อยๆไปอยู่นะคะ
คือเป็นวันรวมรุ่นอย่างนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมวันนี้ฝากผลงานมืออื่นนะครับพี่แคทพ่อกันบ่
ฝากผลงานมืออื่นเนี่ยค่ะ มืออื่นกับพอกันเด้อจ้าเด้ออยู่สินไซนี่แหละค่ะ อยู่หม่องร้านนี่เด้อค่ะลานบึงสีฐานนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
โอเคครับ